สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันต่อเนื่องครับท่าน ตอนนี้นั้นก็มีสถานการณ์ดราม่านับควายเกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ของหมอก้องนั้นตอนนี้พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ครับท่านปมนักควายนับควายนะครับท่านผู้ชม โดยได้ไปแซะเบลล่านะครับท่านนางเอกนั้น ก็ทำให้โดนทัวร์ลงกันอย่างมากมายก่ายกองเลยทีเดียวครับท่านและตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ไอ้เทือกนั้นก็ออกมาขยับอีกแล้วครับท่าน โดยหลังจากที่ไม่ทราบว่าไปขุดรูอยู่หรือเปล่าตามที่ได้บอกออกมาว่าถ้าเกิดยิ่งลักษณ์ชินวัตรชนะการเลือกตั้งนั้นจะไปขุดรูอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองกันเลยทีเดียวโดยสยามรัฐแจ้งเข้ามาครับท่านเอาข่าวนี้ก่อนนะครับท่าน บิ๊กตู่ยังกักสลับเก้าอี้รัฐมนตรีพลังงานช่างใจสนธิรัตน์สุริยะสพัฒน์เทพเทือกดอดขึ้นตึกไทยคู่ฟ้านะครับท่านผู้ชมถกการเมืองเอาละเว้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้เทือกออกมาอีกแล้วครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชม โดยกระแสข่าวเอ้ยกระแสการปรับครม.การเปลี่ยนหัวหน้าพรรคนั้นยังคงมีอย่างไม่หยุดยั้งทั้งนี้มี รายงานข่าวได้ว่าก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวแกนนำสสก็หารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารท่ามกลางข่าวลือปรับครม.ไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมผู้ก่อตั้งสมาคมขอทาน หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านโดยเออไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยได้แล้วได้แล้วตะฝาดตะฝาดผู้ก่อตั้งพรรคยาจกเลยก็ช่างแม่มันนะครับท่านก็ได้เดินทางเข้าพบพลเอกประวิตรด้วยนะครับท่านผู้ชมคาดหารือทำให้ประเทศวิบัติเอ้ยไม่ใช่หารือถึงแนวทางการเมืองอนาคตนะครับท่านผู้ชม โดยก่อนหน้านั้นนั้นได้ออกไปบวชเป็นพระชั่วครู่ชั่วยามครับท่านอาตมาจะไม่ยุ่งกับทางโลกนะครับท่านผู้ชม ก็ เป็นคำที่ออกมาจากไอ้นักพูดปดหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ข่าวสดแจ้งเข้ามาคณะก้าวหน้าย้อนสิบปีสลายชุมนุมผู้เกี่ยวข้องไร้โทษแต่กลับได้ดิบได้ดีนะครับท่านก็มีภาพพลเอกประยุทธ์ไอ้ประวิตรนะครับท่านไอ้แดงพ่อไม่รักแล้วก็ไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็เลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านข่าวเด็ดข่าวดังประจำวันนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นั้นตายเพราะปากครับท่านดราม่านับควายเกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมจากสื่อแรกก่อนสนุกแจ้งเข้ามาแฮชแท็กหมอก้องพุ่งติดเทรนชาวเน็ตไม่ขำขุดคอมเมนต์เก่าดาราคนอื่นโดนอีกเพียบนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นไอลอดช่องตัวเอครับท่านเลียเผด็จการอย่างเต็มที่เลยหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่าน แต่ที่แน่ใจคือดราม่านับควายนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เดือดขึ้นมาแล้วโดยดราม่านับควายหมอก้องโดนขุดจวกเละไร้มารยาทขึ้นเทรนอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ไทยนะครับท่านผู้ชม เกิดเป็นกระแสดราม่าอีกระลอกเมื่อ ไอ้สลิมตัวนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมนางเอกสาวเบลล่ารานีในรูปที่เธอโพสต์เพื่อโปรโมทหนังที่กำลังจะฉายเร็วๆนี้ซึ่งเป็นภาพที่สาวเบลล่าถ่ายหนังเอ้ยถ่ายกับควายตัวหนึ่งพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าสวัสดีวันอนุรักษ์ควายไทยจากเลียมและประยุทธ์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วจากเลียมและทุยทุยแล้วเตรียมพบกัน แล้วเตรียมไปซิ่งกันเร็วๆนี้แฮชแท็กอีเลียมซิ่งนะครับท่านผู้ชมแฮชแท็กเบลลักฟิล์มจากนั้นหมอก้องครับท่านสลิมตัวนี้นะครับท่านผู้ชมยังคงดักดานไม่หยุดยั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจ ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยในรูปมีควายกี่ตัว นะครับท่านผู้ชมเบลล่าตอบมีตัวเดียวแต่หมอก้องก็ไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมไอ้สลิมตัวนี้นะมันดักดานอย่างเหลือล้นมาเม้นเพิ่มว่าช่วงนี้เบอร์เบอร์เห็นเป็นสองตัวเห็นควายเป็นสองตัวส่วนเบลล่าครับท่าน top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ตอบกลับอย่างเจ็บปวดอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวไม่แพ้กันว่าดูดูดีๆแล้วก็ไม่เห็นพี่ก้องในรูปนะงงจังเห็นเป็นสองได้ไง ก้อง ไอ้ควายเอ้ยไม่ใช่นะครับอุ้ยตาฝาดตาฝาดอุ้ยซึ่งในตอนแรกกลิ่นดราม่ายังไม่ชัดเท่าไหร่แต่บางคนก็มองว่าเพราะทั้งคู่สนิทกันเลยหยอกล้อสนุกสนานแต่หลายคนก็ไม่เห็นด้วยว่ายิ่งสนิทก็ไม่สมควรเล่นอะไรไร้มารยาทประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยผ่านไปไม่นานชูคุณยามชาวทวิตเตอร์ก็พากันขุดคอมเมนต์ของหมอก้องที่ไปเคยคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเพื่อนๆหลายคนนะครับท่านผู้ชมโดนกันทั่วถึง นั้นนะครับท่าน โดยก็เป็นสลิมลอดช่องนะท่านผู้ชม มันเหยียดคนอื่นไปทั่วหรือเปล่านั้นก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีอย่างเหลือล้นนะครับท่านผู้ชมส่วนทางด้านฝ้าของไทยรัฐนั้นแจ้งเข้ามาดราม่าเดือดแฮชแท็กหมอก้องติดเทรนด์ทวิตชาวเน็ตขุดไม่ได้มีแค่เบลล่าที่โดนนะครับท่านโดยก็ได้ไปแขวะคนนู้นคนนี้นะครับท่านผู้ชม เสือกกับเขาไปหมดทุกเรื่องเลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยเบลล่าบอกว่าหมอก้องนี้เป็นควายตัวที่สองที่อยู่ในภาพหรือเปล่านั้นก็อาจที่จะเป็นการพูดจริงครับท่านหรืออาจจะเป็นการล้อเล่นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นั้นสถานการณ์เป็นมีความ คุกรุ่นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับท่านโดยตอนนี้เอา มาแล้วนะครับท่านผู้ชม อี เอ ของเรามาอีกแล้วครับท่านข่าวสดแจ้งเข้ามาโดยปรินาไม่ทนไล่คนทำเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม ไปตายทำบิ๊กตู่โดนฟ้องครับท่านเอาแล้วเว้ยแม่มึงเอ้ยงานนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้นี่เลยสิบหกพฤษภาคมครับท่านโดยขายขี้ไก่เล่หลังตัดหน้าคู่แข่งไม่ทนเหลืออดมานานไล่คนทำเว็บเยียวยา ห้าพัน เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม ไปตายทำบิ๊กตู่ ไอ้ควายเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถอนคำพูดอีกแล้วทำบิ๊กตู่โดนฟ้องต้องตอบคำถามชาวบ้านมากมายนะครับท่านผู้ชม ก็เป็น อีเอออกมาหาซีนนะครับท่านโดย ในการลงทะเบียน ห้าพัน บาทระบุว่าเราไม่ทิ้งกัน วี เอส เราไม่ใช่เกษตรกรแฮชแท็กสมคิดล้มเหลวออกแบบเราไม่ทิ้งกันนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นั้นสถานการณ์ภายในนั้นปปชรรู้สึกว่าระอุแล้วนะครับท่านผู้ชม อี เอ เปิดศึกกับสมคิดรองนายกแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองครับท่านใครที่ออกแบบเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม ช่วยไปตายได้ไหมคะเพราะ อี เอ อยากไปศพงานศพเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพราะปรินาแฮชแท็กสงสารนายกที่ตั้งใจให้ห้าพันแล้วถูกตำหนิ <laughs> เวรเฮ้ยแฮชแท็กเห็นใจประชาชนที่มึนไปทั่วแผ่นดินต้องเด็ดขาดกันหน่อยเพราะทุกองค์กร มีคนเส้นใหญ่ไร้ความสามารถทำงานเยอะนะครับท่านผู้ชมก็อ่านเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่าครับท่าน โดยได้ออกมาหาซีนอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมส่วนประชาชนอะไรที่กำลังท้อกับชีวิตนั้นอย่าเพิ่งท้อนะครับท่านและอย่าเพิ่งรีบด่วนตายอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวมันจ้องจะไปงานศพทั้งอยู่ท่านอยู่นะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ครับท่านช่างชาตินั้นก็ได้ออกมาสงสัยนะครับท่านผู้ชมมันออกมาทุกวันเพราะว่าหาที่ยืนไม่ค่อยเจอครับท่านที่พื้นเหลือน้อยลงทุกทีแล้วโดยไทยโพสต์แจ้งเข้ามาหมอวรงค์ชักสงสัยทำไมคนรุ่นใหม่ถึงจมปักแต่เรื่องเก่าๆนะครับท่านผู้ชมก็เรื่องเก่าๆนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไปพ่ายแพ้ ให้กับหมออ๋องที่พิษณุโลกหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนทางฟ้าของการบินไทยนะครับท่านก็ประดักประเดิกแล้วโดยตอนนี้แห่ถอนเงินสหกรณ์อะไรกันเนี่ยสุดแท้แต่ครับท่านวุ่นไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมและได้ออกมากฎใหม่มาแล้วว่าห้ามถอนเงินเกิน สามแสน ก็ขอบอกว่าไอ้พวกลอดช่องทั้งหลายที่ออกมาชูป้ายเมื่อปีห้าเจ็ดนั้นขอแสดงความยินดีกับพวกมึงด้วยก่อนที่จะเจ๊งนะครับท่านเพราะประชาชาติธุรกิจแจ้งเข้ามาใช่ไหมวะเออประชาชาติธุรกิจแจ้งเข้ามาครับท่านโดยข่าวนี้นั้นไม่ทราบว่าเป็นข่าวลวงหรือเปล่าประยุทธ์สั่งการบินไทยเข้าศาลล้มละลายฟื้นฟูกิจการครับท่านวันนี้นี่เลยสิบหกพฤษภาคมนะครับท่านผู้ชม โดยประยุทธ์เรียกสองรัฐมนตรีคมนาคมพร้อมอนุทินรองนายกเข้าหารือด่วนสามครั้งในรอบสัปดาห์ผ่าตัดการบินไทยแบบสุดซอยสั่งไฟเขียวส่งการบินไทยเข้าฟื้นฟูภายใต้ศาลล้มละลายชงเข้าคอนอลวันที่สิบแปดพฤษภา สางหนี้ทั่วโลกสองล้าน สองจุดสี่ แสนล้านนะครับท่านผู้ชม โดยผมไม่ได้ตาฝาดนะครับท่านผู้ชมมันบอกว่าชงเข้าคอนอลไม่ใช่คอรมอก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับท่าน โดยหกปีที่ผ่านมาขาดทุน ห้าหมื่นหกพัน ล้านเหรียญเอ้ยล้านบาทนะครับท่านสำหรับพลเอกประยุทธ์นั้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่สหภาพการบินไทยนั้นได้ออกมาเคลมอย่างมั่นใจเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมว่าขาดทุนยุคทักษิณนั้นก็เป็นสิ่งที่สลิ่มลอดช่องออกมาครับท่านผู้ชมส่วนแนวหน้าจัดหนักทักษิณฉวยโอกาสตีกินทางการเมืองจากไอเดียห่วยไม่ต่างจากเท่าทำนะครับท่านผู้ชมก็ไปเสือกกับ โดนัลด์ทรัมป์ไปเสือกกับทักษิณอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้พรรคนี้นั้นมันจะไม่เสือกเรื่องนี้ไม่ได้ครับท่านเพราะว่าเลือกตั้งกี่พีนั่นก็ไอ้กี่ทีนั่นก็จะแพ้นะครับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวโฆษกพลังธรรมใหม่หาที่ยืนไอ้ไม่มีโฆษกพลังธรรมใหม่ชาทักษิณมีแนวคิดห่วยๆไม่ต่างจากทรัมป์นะควรสั่งสสเพื่อไทยหยุดฉวยโอกาสส่วนประยุทธ์มึงอย่าเพิ่งยิ้มเฮ้ยไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็มีการออกมา อวยพลเอกประยุทธ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้สถานการณ์เศรษฐกิจดีไม่มีจะแดกครับท่านโดยประชาชนทั้งหลายนั้นกำลังประสบปัญหา ในการรับเงินเยียวยา ห้าพัน มันช้าเหลือเกินนั้นนะครับท่านผู้ชมได้มีการลงตัวที่กระทรวงการคลังก่อนที่นายอุตตมนั้นจะปรากฏตัวครับท่านครั้งแรกเลยโดยก่อนหน้านั้นได้ออกมาส่งให้ปาบู มาหาซีนนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อวานนั้นไอ้อุตตมก็ได้ออกมาหาซีนเองครับท่านแล้วก็ได้ปิดไปแล้วนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้สถานการณ์ของปชรจะลาวลึกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับท่าน โดยไทยโพสต์แจ้งเข้ามาหึงต่อรองสลับเก้าอี้สุริยะสนธิรัตน์ลือกำนันย่องพบลุงนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่เป็นกระแสข่าวออกมาครับท่านว่าตอนนี้ไอ้เทือกนั้นเริ่มจะออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้สวัสดีครับท่านที่กำลังเข้ามานะครับท่านผู้ชมวันนี้แถลงถึงสองครั้งกันเลยทีเดียวหากใครอยากจะดูไลฟ์สดที่เมื่อเช้านั้นมีการอ่านคอมเมนต์ด้วยก็กดเข้าไปดูได้นะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ ออกมานะครับท่านผู้ชมขัดแย้งผลประโยชน์ภายในกันหรือเปล่านั้นต้องจับตามองกันอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วน อี เอ นั้นก็ได้ออกมาปกป้องพลเอกประวิตรที่ผมชื่นชอบนะครับท่านผู้ชมโดย ลั่นว่าจะตกปากรังสิมันต์โรมนะครับท่านผมก็เตรียมนิ้วอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่นิ้วหัวแม่มือแต่อย่างใดครับท่านอาจจะเป็นนิ้วหัวแม่ส้นเท้าหรือเปล่านั้นยัดเข้าไปในรูปากมันก็อาจจะทำให้มันเงียบไปได้ชั่วครู่ชั่วยามโดยนี้ไทยโพสต์แจ้งเข้ามาเอ๋ป้องลุงป้อมตบปากโลมซ้ายดัดจริตแทบฉีกนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่ออกมา ของ ไอ้คนที่ ลุกป่านะครับท่านผู้ชมเลี้ยงไก่แย่งไม้แล้วก็ชนเด็กนะครับท่านผู้ชมเป็นตระกูลที่เป็นคนดีอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวขอปรบมือให้อย่างดุนๆกันเลยทีเดียวนะครับท่านส่วนเบลล่ารานีนั้นก็ พูดได้ถูกใจเม้นได้ถูกใจประชาชนทั้งหลายอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวในการตอบกลับหมอสลิมนะครับท่านผู้ชมโดยลอดช่องตัวนี้นั้นมันหาที่ยืนมาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านน่าจะตามปั้นจันไปติดๆหรือเปล่านั้นในการที่จะไม่มีใครจ้างงานนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่ไปเดินตามตูดไอ้เทือกเมื่อปีห้าเจ็ดนั้นก็ยังคงภาคภูมิใจนะครับท่านส่วนไอ้หมอไม้ชี้นั้นก็อย่าไปพูดถึงหายเอ้ยถึงมันเลยนะครับท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมอะไรว่าเดี๋ยวก่อนอีกแล้ว สองสาม ทีแล้วนะครับแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ได้ เป็นวิกฤตแล้วนะครับสำหรับการบินไทยนั้นโดยไทย พี เอส แจ้งเข้ามา เตือนอย่าแห่ถอนเงินหวั่นทำสากลเจ้าหนี้การบินไทยล้มนะครับท่านเอาละเว้ยตอนนี้โดยได้มีการแห่ถอนเงินกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแปดสิบกว่าล้านบาทเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานั้นและได้มีกฎใหม่ออกมาครับท่านบอกว่าห้ามถอนเกินคนละ สามแสน บาทนั้นสำหรับไอ้พวกสลิมลอดช่องที่เอาเงินไปฝากเกินกว่า สามแสน และได้ถอนออกมาแค่ สามแสน นั้นก็แสดงความยินดีด้วยนะครับท่านหลังจากที่ออกมาเป่านกหวีดทำบ้านเมืองชิบหายวายป่วนจนได้ผู้นำระดับดิวิชั่นสี่เข้ามานะครับท่านผู้ชม เป็นสุดยอดไอเดียบรรเจิดนะครับท่านผู้ชมเป็นสมองฝังชิปแต่บังเอิญชิปหายนั้นก็ทำให้ผมนั้นชื่นชอบอย่างโดดงกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์การจัดรายการนั้นต้องระแวงไปว่ามันจะตัดแล้วหรือเปล่านั้นก็ยังไม่ตัดนะครับท่านผู้ชม ยังแถลงได้อีกชักสักเอ้ยสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดย ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนั้นอาจที่จะสอบไม่มีกินกันอย่างชั่วนาตาปีแล้วครับท่านโดยกระทรวงการคลังนั้นก็ได้ปิดศูนย์เยียวยาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ามันจะรีบปิดไปทำทำมันหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ใจคือตอนนี้ครับท่านเพจเชียร์ลุงนั้นได้ออกมาอีกแล้วนะครับท่านออกมาเรียกกันอย่างหน้าด้านกันเลยทีเดียวหรือไม่นั้นโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาเพจทีมบิ๊กตู่โต้หลังทักษิณให้สัมภาษณ์เทียบผลงานกินขาดหลายขุมนะท่านผู้ชม โดยบอกว่า อืมไม่ประสบความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมสำหรับทักษิณชินวัตรนั้นแต่เอาเข้าจริงๆนั้นประชาชนรู้ครับท่านก็ไม่ได้ควายแต่อย่างใดโดยทักษิณนั้น ไม่สามารถที่เอามาเทียบกับพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นสมองคนระดับเลย คนระดับกันเลยนะครับท่านผู้ชมทักษิณนั้นเป็นถึง เจ้าของรางวัลจากดาวนะครับท่านนักเรียนนายร้อยดีเด่นสู้กับพลเอกประยุทธ์ที่เป็นทหารติดชึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นทหารดุริยางค์ตาเหล่หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็ทำให้สะเทือนต่อมลอดช่องและอีเอ อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยอิงโง่เล่นระเบิดนั้นก็ได้ออกมาบอกไล่ให้คนที่ทำเว็บเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นั้นไปตายซะเพราะทำให้บิ๊กตู่โดนด่ามาด่าอีเอแทนมันกว่าหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาถึงความคิดว่าต่ำตมแค่ไหนนั้นมันจะอยู่ในสมองนะครับท่านผู้ชมแต่บางคนคุณบางทีบางคนคุมไม่ได้ครับท่านเลยปล่อยให้ออกมาทางปากนะครับท่านผู้ชมน่าเอาตีนยัดอย่างเหลือล้น หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมและต้องจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวว่าไอวีและ ไอ ตัวนี้ที่มันลุกป่านะครับท่านผู้ชมแย่งไม้ยิงหมา ชนเด็กต่างๆนานานั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปก็เพียงเพียงนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่ผมรวบรวมมาแถลงอีกรอบให้ประชาชนทั้งหลายได้เข้าใจกันครับท่านอย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปไลฟ์สดเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมให้ทำให้ท่านหัวเราะเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านขณะนี้ท่านรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมครับจบข่าวสำนักงานและวิวรีพอร์ตรายงานครับท่านแล้ววันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชมสวัสดีประชาชนทั้งหลายที่กำลัง นั่งฟังอยู่ด้วยครับท่านแล้วพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชม